One Day Trip วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่เมืองชาราการ หรือชาตการ ว่ามีประวัติศาสตร์ และมีสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อะไรบ้าง วันนี้เราจะพาไปเที่ยวและศึกษาความรู้เกี่ยวกับเส้นทางทางประวัติศาสตร์ของอำเภอชาตการ เราจะเริ่มกันที่พิพิธภัณฑ์กันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเด็กโรงเรียนชาตการวิทยา วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอชาตการกันค่ะ
และวันนี้นะครับเราเปิดตัวกันที่พิพิธภัณฑ์ของอำเภอชาติการครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่รวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของอำเภอชาติการไว้ที่นี่ครับ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ วัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาวชาติการไว้ที่นี่ครับ แล้วแต่ละห้องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
อาคารที่ว่าการอำเภอ ให้เป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ของอำเภอชาตการ ใช้บอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมา ประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนแต่ละตำบล ในพื้นที่อำเภอชาตการ ให้แก่ประชาชน นักเรียน นักศึกษา และนักท่องเที่ยวทั่วไปได้รับทราบ และมาท่องเที่ยว เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของอำเภอชาตการ โดยกำหนดแบ่งพื้นที่จัดนิทรรศการในอาคาร 10 ห้อง ได้แก่ 1. ห้องพุทธบูชา 2. ห้องใต้ร่มพระบารมี 3. ห้องประวัติความเป็นมาของอำเภอชาตการ 4. ห้องยุทธภูมิบ้านร่มเกล้า 5. ห้องวิถีวัฒนธรรม ประเพณี อัตลักษณ์ความเป็นอยู่ของประชาชนแต่ละตำบล จำนวน 6 ห้อง ได้แก่ ตำบลป่าแดง ตำบลชาตการ ตำบลบ่อภาค ตำบลท่าสะแก ตำบลสวนเมี่ยง และตำบลบ้านดง นอกจากพิพิธภัณฑ์อำเภอชาตการจะมีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังมีการเล่าเรื่องราวภูมิปัญญาของคนชาตการที่เกี่ยวกับการทอผ้าที่สืบสานกันมาตั้งแต่ช้านาน เช่น กลุ่มทอผ้าบ้านนาเมือง กลุ่มสตรีบ้านน้อยและบ้านนาจาร ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผ้าทอลายดอกปีบที่เป็นลายประจำจังหวัดของพิษณุโลกเรานั่นเอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีควบคุมไฟป่าภูเมี่ยงภูทองค่ะ พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรม ที่ทรงคุณค่าแห่งอำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก นั่นคือภาพเขียนสีโบราณบ้านนาน้อยค่ะ
ค่ะและภาพเขียนสีโบราณแห่งนี้มีอายุกว่า 3,000 ปี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ และการตั้งถิ่นฐานของชาวชาติการในยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ และจะมีความสวยยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
โดยภาพส่วนใหญ่เขียนด้วยสีแดง สีที่ได้จากแร่ธรรมชาติ เช่น แร่เหล็กบดผสมกับน้ำมันพืช หรือไขสัตว์ ลวดลายบนผนังหิน มีทั้งรูปคน รูปสัตว์ ลายเรขาคณิต และสัญลักษณ์ต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ วิถีชีวิต และพิธีกรรม ของผู้คนในยุคนั้น ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่สามารถแปลความหมายได้ทั้งหมด แต่ก็แสดงให้เห็นถึงการสื่อสารผ่านศิลปะที่ลึกซึ้งของมนุษย์ในอดีตค่ะ และนอกจากเรื่องราวของภาพเขียนสีโบราณแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ คือ สมรภูมิรบบ้านร่มเกล้า ตั้งอยู่ในอำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในช่วงสงครามชายแดนไทยลาว ปีพ.ศ. 2530 ถึงปีพ.ศ. 2531 เกิดจากข้อพิพาทเรื่องเขตเส้นชายแดน บริเวณภูหมุนและภูช้าง ที่ไทยและลาวต่างอ้างสิทธิครอบครองกัน กองทัพไทยได้ส่งทหารจากหลายหน่วย รวมถึงทหารอาสาและพลเรือน เข้าร่วมปกป้องชายแดน เป็นการรบไปอย่างรุนแรงต่อเนื่องกันอย่างหลายเดือน มีการใช้ปืนใหญ่และอาวุธหนักในการโจมตี มีทหารกล้าสละชีพเป็นจำนวนมากเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ พื้นที่บ้านร่มเกล้าในขณะนั้นถูกโจมตีจนต้องอพยพประชาชนออกจากนอกพื้นที่ ต่อมาได้มีการสร้างอนุสถานสมรภูมิรบบ้านร่มเกล้าเพื่อรำลึกถึงผู้สละชีพ ปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และจุดท่องเที่ยวสำคัญในอำเภอชาติการ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พระธาตุดินแทนค่ะ บ้านโคกผักหวานตำบลชาติการค่ะ
และข้างหลังของเรานะครับก็คือพระธาตุดินแทนครับ เป็นที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชาติการ แล้วก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากฝั่งลาวครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
พระธาตุดินแทนบ้านโคกผักหวาน ตั้งอยู่ที่ตำบลชาตการ จังหวัดพิษณุโลก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2503 โดยชาวบ้านที่อพยพมาจากบ้านแสงพาจังหวัดเลย เพื่อจำลองพระธาตุดินแทนจากบ้านเดิมมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยอาราธนาหินและดินจากต้นตำรับมาร่วมสร้าง พร้อมสืบทอดประเพณีทำบุญ บุญฉลองธาตุในวันลอยกระทงเป็นประจำทุกปี มีพิธีการบนและแก้บนตามความเชื่อโบราณ เช่น การบะปีและบะหอนด้วยสิ่งของสัญลักษณ์ เช่น ดอกไม้ ธูป เทียน และการถวายดินหินแทนคำสัญญา ผู้ไม่มาแก้บนตามที่กล่าวไว้ อาจเกิดอาเพศตามความเชื่อของชุมชน พิธีกรรมทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธา ความสามัคคี และการสืบสานวัฒนธรรมของชุมชนได้อย่างลึกซึ้ง
ทั้งหมดนี่คือหนึ่งวันกับการเดินทางที่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่คือการเปิดมุมมองใหม่ผ่านเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เพราะทุกสถานที่มีเรื่องราว เรื่องเล่า และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราควรจะสืบสานต่อยอด และอนุรักษ์ไว้สืบต่อไป ขอบคุณที่เดินทางไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า